ตอนนี้เปิดเลยครับ เปิดบูโน่เปิดมาปึ๊บมงไม่ได้นะครับ เอาแล้วโอ้โห
เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกอยู่นะครับ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ครับ แล้วทุกแพ็คของเขาเนี่ยคือราคาถูกกว่าในเกมมากนะครับทุกคน โอ้โห ราคาถูกแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปกดแล้วเข้าไปจัดกันได้เลยครับ
โอเค สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ OMANTIME ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ ก็ประมาณ 5 วันได้นะครับ ก็เนื่องจากผมติดภารกิจนะครับ ติดภารกิจไปช่วยพี่ชายของผมเดินเอกสารนะครับ เรื่องการทำคลอดลูกของเขานะครับ เพราะว่าลูกเฮ้ยไม่ใช่ เพราะว่าลูกเขาอะเพราะว่าพี่ชายของผมนี่คือแบบ ได้แบบมีลูกนะครับผมก็เลยต้องไปช่วยเขาเดินเอกสารนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมเลยนะครับ ฟีฟ่าก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดกิจกรรมให้ดูนะครับ คือแบบไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะครับ ก็ประมาณ 4 วันได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณวันที่ 5 ได้มั้ง เนี่ยผมเพิ่งจะมาเข้าเกมนะครับทุกคน แล้วดูดิ สิ่งที่ผมเสียใจอะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ สิ่งที่ผมเสียใจก็คือตรงนี้แหละทุกคน คือ ผมทำภารกิจดูเด็กไม่ทันแน่นอนครับ เนี่ยภารกิจสัปดาห์ที่ 3 นะครับ คือทำไม่ทันแน่นอนนะครับ นั่นก็หมายความว่าผมก็ จะอดมาเล่นคาร์ลอสนะครับ หรือจะมาแบบรีวิวคาร์ลอสก็รีวิวไม่ได้นะครับ โอ้โห คือแบบเสียใจมากๆเลยนะครับ แต่ก็เนาะ ยังไงแบบ ก็ต้องไปช่วยเขาเดินเอกสารนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็เดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องเอกสารก็ตอนนี้ลูกชายของพี่ชายผมก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับว่าต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมต้องบอกเลยนะครับว่าลูกชายของพี่ชายผมนี่คือแบบน่ารักมากนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูนะ
Okay.
โอเค ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาจัดทีมนักเตะนะครับ โดยนักเตะที่ผมจะจัดเนี่ย คือผมจะใช้งบแค่ 2M นะครับ ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ไหนๆเกมก็จะรีแล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะรีไปแบบไหนนะครับ เกมก็ผมไม่ได้แบบติดตามข้อมูลข่าวสารเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> ไม่ได้ติดตามเลย แต่ก็ มาจัดทำทีมแบบนี้สักหน่อยนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในทีมกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ ผมได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตำแหน่ง GK เนี่ย โกเบเนี่ย คือ มัน ทุกคนน่าจะสงสัยนะว่าพี่ตัวนี้มัน 4M ฝ่าไม่ใช่เหรอ มันเป็น 2M ได้ไงก็คือตำแหน่ง GK ผมเข้าไปดูในตลาดมาแล้ว คือมันไม่มี 2M เลยทุกคน เท่ากับว่าผมจะจัด นักเตะแค่ 10 ตำแหน่งนะครับที่ว่าใช้งบ 2M นะเพราะว่า GK โกเบเนี่ยคือมันแพง แต่จริงๆมันตัวอื่นมันก็แพงอะแหละ <laughs> โอเคก็เท่ากับว่าโกเบไม่นับนะไม่นับคือแบบตัดออกจากทีมไปเลยไม่ต้องมีผู้รักษาประตูเลยนะครับทุกคน
บ้าเปล่า
<laughs> โอเคก็มาดู ว่ามีใครมั่งนะครับก็ LW นี่คือผมใช้เป็น Andalsali นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ST ใช้เป็นวิลสันนะครับตัวนี้คือแบบผมอยากเล่นมากเลยนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วที่ผมบอกทุกคนนะครับที่ผมเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในราคา 2M เช่นกันนะครับ RW ใช้เป็น ผมอ่านออกแค่ชื่อหน้านะก็คือกาเบียลนะครับ เฮ้ยอันนี้สลับตำแหน่งกันได้ไง แล้วก็ CB นะครับ CB ใช้เป็นบูโน่กิมาไลนะครับ CB อีกตัวก็ใช้เป็น CB เขาว่า CM โอ้โห หนักเลยไม่ได้คลิปหลายวัน CM อีกตัวก็ใช้เป็นโจลิงตันนะครับ CDM ก็ใช้เป็นเอนโดนะครับ LB ใช้เป็นกาย่าครับ CB ก็อีกตัวหนึ่งเขาว่าโอ้ยหนักเลยหนักเลยหนักเลย โอ้ย CB อีกตัวก็
What? What the fuck?
CB อีกตัวก็โอ้ย โอเคมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ CB ใช้เป็นจัตตี้นะครับ ST จัตตี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ใช้เป็น CB นะครับอีกตัว <laughs> โอ้ยผมจะรั่วตัวผมก็คือ CB ใช้เป็นเคลลี่นะครับแล้วก็ RB ใช้เป็นแคนนอนนะครับโอ้โหกว่าจะจบ โอ้ยกราบขออภัยทุกคนด้วยเด้อถ้ามันแบบ มันจะกุกตะกักแบบนี้นะครับ <laughs> หาตัวเองกัน โอเคครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมลืมบอกแผนนะครับแผนที่ผมใช้ก็ 443 Holding นะครับ 443 Holding นะเมื่อกี้ลิ้นพันเนี่ย โอเคแผนที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา จะไปลองกดในแรงค์ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับว่าแบบสู้คนอื่นเขาได้ไหมนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูในแรงค์กันเลย โอเคครับก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมของผมก็นำด้วยวิลสันอันดอร์ซลี่แล้วก็กาเบียลนะครับ ทีมของเขาก็ริวันโดเอ็นคุนคูอิโตะแล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับศูนย์หน้าโอ้โหมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย จะสู้เขาไหวไหมครับเนี่ย โอเคมาดูในเกมกันครับ แคนนอนครับ แคนนอนยึกยักส่งมาอีโตะ อีโตะเปิดลูกนี้มากาเบรียลยังไงครับ กาเบรียลเปิดก็เปิดไม่ได้แล้วครับ โอ้โห แล้วบอลมาอยู่ที่อันดอร์ซารี่ อันดอร์ซารี่ม้วนหนึ่งทีส่งมาที่แคนนอน แคนนอนเปิดลูกนี้ก็หม่งไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วเขาก็สกัดออกไปครับจังหวะนี้ เอาแล้วผมต่อได้ครับ แคนนอน โอ้โหแจ๋วจัด แล้วจังหวะนี้ อ้าว เสียบอย่างนี้ก็ต้องจุดโทษสิครับ โอ้โห มาครับ วิลสัน วิลสันยิง ปึ๊บ โอ้โห อย่างคม ผมจะจัด นำแล้วครับ 1-0 นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นลูกฟุกนะครับ ลูกนี้คือแบบ ทีมของเขาตึงไง ผมน่าจะฟุกกับลูกเนี้ย คือแบบได้จุดโทษเนี่ย ฟุกได้จุดโทษ โอเคครับ มาดูในเกมต่อนะครับ เขาเริ่มเกมครับ ออกมาทางซ้ายฝั่งเขานะครับ แล้วเขาเปิด โอ้โห จะเล่นลูกสูตรทับมงลูกนี้ ไม่ได้นะครับ มงลูกนี้ไม่ได้นะครับ ไปครับ โกเบ โกเบส่งมาแคนนอนครับ แคนนอนยังไงครับ ส่งไปเคลลี่ จัตตี้ ไปครับ ไปต่อครับ อันดอร์ซารี่ อันดอร์ซารี่ม้วนหนึ่งที ไปไหม ไปได้ไหม ไปไม่ได้นะครับ โดนกองหลังเขาสกัด เอา แล้วจังหวะนี้ไปสกัดมาได้ครับ อันดอร์ซารี่ยังไงครับ ส่งมา ยึกยักก็โหไม่ได้ครับ กองหลังเขาสกัดครับ แล้วเขาสวนเลยครับ จังหวะนี้ ไปแล้ว เปิดมาแล้ว โรนันดินโญ่ยังไงครับ ส่งออกข้างมา กูลิตไปแล้ว โรนันดินโญ่ โรนันดินโญ่ พลิกหนึ่งที โรนันดินโญ่ ส่งกลับมา กูลิต กูลิตโยก กูลิตยิงไม่ได้นะครับ ติดเคลลี่ครับ แล้วไปครับ จังหวะนี้ผมจะสวนเลยนะ ไปแล้ว โจลิงตัน โจลิงตันยังไงครับ โจลิงตัน ไปวิลสัน แล้วมากาเบรียล กาเบรียลจะพลิกก็ไม่ได้ครับ เอาแล้วกาเบรียล เอา จังหวะนี้ใครได้ฟาวครับ อ้าว ผมได้ฟาวนะครับทุกคน โอเค จังหวะนี้เปิดเลยครับ เปิด บูโน่เปิดมา ปึ๊บ มงไม่ได้นะครับ เอาแล้ว โอ้โห ตีลังกายิงไปเลยนะครับ โอ้โห กาเบรียล โคตรจะสุด ตึงเกิน กาเบรียล โอ้โห ดูครับ เปิดมุม เปิดจังหวะนี้มาปึ๊บ แล้วจังหวะนี้กาเบรียล ตีลังกา ตีลังกายิงเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห กาเบรียลของดีจริงๆนะครับ ผมเคยจัดอันดับแล้วนะ คือแบบนักเตะที่แบบราคา 2M แล้วแบบดีอ่ะ กาเบรียลก็ติดหนึ่งในนั้นนะครับ ไม่เชื่อทุกคนเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ โอเคครับ มาต่อกันในเกมนะครับ ก็ ไปครับ จังหวะนี้บอลอยู่กับผมนะครับ โอ้โห แล้วกาเบรียลกระชาก โอ้โห ดูความเร็ว โอ้โห ค่าคือความเร็ว แล้วเปิดขึ้นมาลูกนี้ มงเรียบร้อยครับ โอ้โห วิลสัน โอ้ เพียงแค่ครึ่งแรกเองนะทุกคนคือแบบโอ้โหตึงจัดจัด โอ้โหแล้ว speed ของกาเบรียลนี่คือแบบ มันไม่มีใครตามทันเลยนะโอ้โหขนาดยังไม่ได้ train นะครับเนี่ย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง น่าเล่นมากๆนะครับ โอเคครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ จบแล้วเป่าหรือยังกรรมการ ยังไม่เป่านะครับเป่าแล้วจังหวะนี้ โอเคครับจบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็นำไปด้วยสกอร์3-0นะครับ โอเคครับมาดูในครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังครับจังหวะนี้เขาเคลียร์บอลนะครับเมอร์มิงแฮมส่งมาทางขวาครับ แล้วเขาเปิดเล่นลูกสูตรอีกแล้วครับลูกนี้ไม่ได้นะครับติดกองหลังผมนะครับ กองหลังผมค่อนข้างเหนียวนะครับ ไปครับเอาแล้วจังหวะนี้โกเบทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้วเขาส่งมายิงโอ้โหติดโกเบครับโรนัลดินโญ่โอ้โหโกเบอย่างเหนียว เหนียวจัด แล้วโรนัลดินโญ่ก็ได้ลูกทุ่มนะครับ ทุ่มมาลูกนี้เขาเคลียร์กลับหลังครับอ้าวแล้วติดผมครับแล้วผมจะสวนครับไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วไป อันดอซารี่โยกไม่ผ่านคาฟูนะครับอ้าวแล้วคาฟูจ่ายมันติดผมนะครับ ไปแล้วไป อันดอซารี่โยกไหมโอ้โหพลิกมาลูกนี้ก็โดนเขาแย่งไปได้นะครับ ไปครับอิโตะส่งขึ้นหน้ามาครับ เอ็นคูนคูนำทางมาแล้ววิ่งนำทางมาแล้วเอ็นคูนคูมาแล้วครับเอ็นคูนคูเอ็นคูนคูยังไงครับเอ็นคูนคูยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของโกบีนะครับโอ้โห โกเบแบบเหนียวจัดจัด โอเคครับแล้วเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนตัวสำรองออกด้วยนะ <laughs> โอเค ไปครับเอาแล้วเขายิงลูกนี้โอ้โหโกเบเซฟได้ไงครับเนี่ยโอ้โหตึงจัดจัด โอ้แล้วเขาจังหวะนี้มาได้อีกครับมาอีกก็จังหวะนี้ติดกองหลังผมละไม่ให้ยิงแล้วครับจังหวะนี้ผมจะสวนเลยนะ ไปแล้ว กาเบรียลเปิดมาลูกนี้อันดอซารี่โอ้โห โดนคาฟูแตะหน่อยเดียวครับ บอลออกข้างเลย อ้าวจังหวะนี้กรรมการมาให้ใบเหลืองใครเอ่ย เรียบร้อยนะครับคาฟูน่าจะเป็นคาฟูหรือมิลิเตาเนี่ยแหละ
That's very good. He let the play continue and then came back for the earlier challenge.
ไปครับ จังหวะนี้ ผมทุ่มมาครับบูโน่กิมาไล ส่งไปเอนโด เอนโดกระชากมาลูกนี้จะยิงไม่ได้นะครับโอ้โห น่าเสียดาย ไปครับจังหวะนี้ไปเขาสวนมาแล้วไปแล้วเขาวิ่งมาแล้วเอ็นคุณครูครับเอ็นคุณครูโยกโยกไม่ผ่านนะครับติดจัตตี้นะครับโอ้โหจัตตี้ก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับไปครับจังหวะนี้โยกไปส่งมาแล้วโอ้โหไม่ถึงอันดอร์ซารี่นะครับ โอเคครับ บอลยังอยู่ที่สนามนะครับเวลายังไม่หมดครับ ไปครับเขาสวนไปอีกแล้วครับอีโตะเปิดลูกนี้ก็ติดไหมครับโอ้โหเข้ามือโกบีครับ ไปครับเข้ามือโกบีอย่างง่ายดายครับ แล้วอ๋อแล้วก็จบไปนะครับโอ้โหเกมโคตรจะเดือดโคตรจะมันนะครับ จบเกมไปที่เรียบร้อยครับผมก็ชนะไปด้วยสกอร์3-0ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์นะครับ คือแบบทุกคนสนุกไหมครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนสนุกนะครับก็ถ้าทุกคนสนุกก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือแบบจะได้รู้ไงว่าทุกคนสนุกนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วน่ะคือ ทีมของผมมันสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับจริงๆมันสู้ไม่ได้หรอกแต่คือทีมของผมมี skill boost ไงทุกคน คือ skill boost อ่ะมันสำคัญมากนะครับทุกคนถ้า skill boost น้อยมันก็เหมือนแบบว่านักเตะมันก็จะเออๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้ skill boost ผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็บวก17ทุกตัวเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ควรหา skill boost ไว้เยอะๆนะครับคืออัพให้มันได้เยอะๆนะ แต่มันก็จะรีแล้วเนาะ <laughs> ก็คงต้องไปเริ่มต้นใหม่กันในภาคหน้านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ถ้าสนุกก็เชิญกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เรา ต้องเดินทางไปถึง 2,000 ผู้ติดตามให้ได้นะครับก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายมากดให้ผมก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็คลิปหน้าถ้าทุกคนอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม OMANTIME ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเผื่อจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ <laughs> เดี๋ยวขอไปอัดคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ